สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ อันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับการตั้งนาฬิกาสำหรับ นาฬิกา G-Shock ของเรานะครับ ซึ่งเป็น G-Shock Copy มีสีสันสวยงามนะครับ หลายลูกค้าหลายคน อสอบถามมาทางร้านว่า ตั้งนาฬิกายังไงนะครับ ซึ่ง เราจะบอกว่ามันจะมีสองส่วนนะครับ คือ การตั้งกับตัวเลขดิจิตอลนะครับ แล้วเข็มมันจะหมุนไปเอง กับอีกส่วนหนึ่งก็คือการตั้งเฉพาะเข็มนะครับ ซึ่งเราจะเริ่มจากการ ตั้งตัวเลขดิจิตอลก่อนนะครับ ลูกค้าทำตามนี้นะครับ สมมุติว่า ลูกค้าอยู่ในหน้าจอแบบนี้นะครับ สังเกตตัวหนังสือข้างบนนะครับ ให้ลูกค้ากดปุ่มโหมดนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเป็นคำว่าที่เป็นวันนะครับ วันนี้คือวันศุกร์นะครับ เอฟ อาร์ ไอ บางบางท่านอาจจะเป็นตัวเลขเป็นวันที่นะครับ แบบนี้ก็ได้ อยู่ในโหมดถือว่าอยู่ในโหมดเดียวกันนะครับ อ่า พอมาอยู่หน้านี้เสร็จปุ๊บ ให้ลูกค้ากดปุ่ม forward นะครับ คือปุ่มล่างขวา กดค้างไว้เลยครับ จนกว่าจะมีเสียงติด อ่า ตอนนี้ลูกค้าจะสังเกตเห็นว่า จะมีตัวเลขกระพริบกระพริบขึ้นมานะครับ ลูกค้าสามารถกด เปลี่ยนค่าได้ โดยการกดปุ่ม reverse นะครับ ซึ่งอตอนนี้สมมุติว่าเราจะตั้งเวลาให้เป็นเวลาอื่นนะครับ เรากดปุ่มโหมดเพื่อขยับปุ่มกระพริบนะครับ ดูผมกดนะครับ อ่าตอนนี้ ข้างบนนะครับที่เปลี่ยนคือเป็นชื่อเมืองนะครับ สามารถเปลี่ยนได้เป็นเมืองของประเทศอื่นนะครับ ตอนนี้อ่านี่คือฮ่องกงนะครับ กดปุ่ม reverse เพื่อไปด้านขวา เป็นโตเกียวแล้วนะครับ ทีนี้กดปุ่ม adjust คือปุ่มนี้นะครับ มันจะกลับมา เป็น Bangkok เหมือนเดิมนะครับ กดเปลี่ยนต่อไปนะครับ กดปุ่มโหมด ตอนนี้กระพริบที่เวลาของชั่วโมงนะครับ ตอนนี้คือสี่โมงเย็นนะครับ สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนเป็น หกโมง อ่ะโอเคนะครับ กดปุ่มโหมดต่อไป ตอนนี้เป็นการปรับของส่วนของนาทีนะครับ ถ้าไม่อยากปรับก็ เอ้ย ถ้าอยากปรับก็กดปุ่ม reverse นะครับ จะเป็นการเพิ่มตัวเลข สังเกตว่าเป็นเลข ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ถ้าจะลดค่าก็กดปุ่มที่ปุ่ม adjust นะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ เมื่อปรับเสร็จแล้วกดปุ่มโหมดต่อไปครับ ตัวเลขจะกระพริบ อันนี้เป็นการบอกว่าจะจะให้ตัวเลขในหน้าจอแสดงเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าเป็น สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผมผมตั้งให้เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าจะเปลี่ยนค่าก็กดปุ่ม reverse ครับ เป็นแบบ สิบสอง เห็นไหมครับ สังเกตว่าตัวเลขข้างล่างคือ หกโมงเย็นนะครับ กด ยี่สิบสี่ ทีก็กลายเป็น สิบแปด นาฬิกา อ่าครับ กดปุ่มโหมดต่อไปนะครับ อันนี้เป็นปีปีคศเอ้ยปีคศนะครับ กดเพิ่มได้ ลดได้นะครับ ปรับเป็นเวลาปัจจุบันนะครับ คือ สองพันสิบสี่ อ่า วัน วันข้างหน้าเป็นตัวเลขเป็นเดือนนะครับ แล้วตัวต่อไปเป็นวันที่ กดโหมดต่อไปอีกครับ แอล ที คือความสว่างของหน้าจอนะครับ ซึ่งส่วนตัวทดลองแล้วว่าไม่ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับ ลองกด reverse มันจะเป็นรูปกลมๆดวงไฟขึ้นมานะครับ กดโหมดต่อไปครับ อ่า ตอนนี้ถือว่าเรากดตั้งนาฬิกาเสร็จแล้วนะครับ เราจะตั้งให้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที ดูลูกค้าสังเกตเข็มนะครับ เข็มจะยังไม่เป็นเวลา หกโมงเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงเกือบครึ่ง พอเรากดเสร็จปุ๊บ ตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับ กดปุ่ม forward เห็นไหมครับ เข็มจะทำการหมุนเองไปหาเวลาที่ อ่า สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับ อ่า เห็นไหมครับ สวยงาม สมมติว่ากรณีที่ลูกค้ามันเข็มมันหมุนแล้วมันไม่ตรงกับเวลาตัวเลขนะครับ ลูกค้าสามารถปรับได้แบบนี้นะครับ กดที่ปุ่มโหมดครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ จนข้างบนตรงนี้เปลี่ยนเป็นคำว่า H set แบบนี้นะครับ โอเคครับ เราจะทำการปรับเข็มแบบปรับด้วยตัวเองนะครับ กดปุ่ม forward ค้างไว้ จนมีเสียงติ๊ดนะครับ อ่า พอมันกระพริบแบบนี้แสดงว่ามันให้อนุญาตให้เราปรับได้นะครับ กดปุ่ม reverse ครับ ปุ่มนี้เมื่อกดหนึ่งครั้งมันจะขยับไปหนึ่งนาทีนะครับ เห็นไหมครับ สมมุติว่าเราอยากจะปรับให้แบบให้มันไวๆ กดค้างได้ครับ เข็มก็จะหมุนไปเลย อ่า เห็นไหมครับ โอเคครับ สมมุติว่าเวลานี้ พอปรับเสร็จปุ๊บ เข็มถูกต้องตามตัวเลขของเราแล้ว เรากดปุ่ม forward เหมือนเดิมครับ เพื่อคืนค่ากลับไปสู่ปกติ แล้วก็กดปุ่มโหมดครับ เป็นเวลาปกติ อ่ะ ทีนี้เราจะปรับเวลาให้กลับมาสู่เวลาของจริงนะครับ ซึ่งเวลาของจริงตอนนี้อยู่ที่ สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีเป็นวันศุกร์นะครับ เดี๋ยวเราจะปรับให้ดู กดปุ่ม forward ค้างไว้ ทีนี้กระพริบแล้วนะครับ กดปุ่มโหมดเพื่อเปลี่ยนตัวเลขที่เราจะปรับ อ่า สิบแปด กดตัวนี้ลดนะครับ เป็น สิบหก สามสิบสี่ นาที เมื่อกี้ไม่ใช่เป็น สามสิบสอง เราก็ลดอีก เป็น สามสิบสอง อ่า ทีนี้กดปุ่มโหมดอีก วันที่เวลา ปีพศถูกต้องหมดแล้ว ปรับเสร็จแล้วนะครับ กดปุ่ม forward เข็มก็จะหมุนไป ที่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาที ถ้ามันไม่ตรงเดี๋ยวเราก็กลับไปทำแบบวิธีการปรับเข็มนะครับ อาจจะช้านิดนึง เดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับ ก็ลุ้นนะครับว่ามันจะตรงหรือเปล่า อ่า เห็นชัดว่ามันไม่ตรงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราไปปรับเวลาของมันให้เลยไปอีก สองชั่วโมงนะครับ อ่า แบบนี้เราก็เลยต้องทำการปรับเข็มให้ตรงกับตัวเลขครับ ตอนนี้คือ สี่โมงครึ่งเนาะ แต่ว่าเข็มมันเป็น หกโมงสองนาที กลับกลับไปครับ โหมด H set กดปุ่ม forward ค้างไว้ โอเค ทีนี้ก็กด reverse ครับ ตัวนี้บนขวา กดค้างไว้เลย อ่า เห็นไหมครับ เราก็ปรับจนไปจนถึงเวลาที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็หยุด อ่า ตอนนี้เดี๋ยวมันจะนานเกินไปลูกค้ามองแล้วจะเบื่อเนาะ เราก็หยุดการสาธิตไว้แค่นี้นะครับ โอเค กดปุ่มนี้เพื่อหยุด